คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันนะครับ อยู่ในช่วงเวลา 5:50 น.นะครับ ทุกคนเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกม โจรนะฮะโจรปล้นนะครับผม หรือเขาอ่านว่าอะไรอ่ะ เงินจากการปล้น โจรปล้นแบงค์ไหมอ่ะเขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่าครับ อยู่ในค่าย PG นะครับทุกคนหรือว่าอ่านตามนี้เลยนะครับ P Stakes Stakes อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ bet 10พอ เฮ้ย ไม่มีซื้อ free spin เหรอ เกมนี้ไม่มีซื้อ free spin นะ ไหลไหมเอ่ย เดี๋ยว ทำไมไม่ได้ยินเสียงเกมเลย โอเค ได้ยินละ ไปครับ กระตุกไปที กระตุกไปอีกที โอ้โห สวยเลยครับทุกคน วาย ก็จะตกลงมาเรื่อยๆนะครับทุกคน จนกว่าจะหมดนะครับผม เอาแล้ว ยังไงเอ่ย หูย332ครับ เงินรางวัลก้อนโต ไปต่อครับ เมื่อวานแอดไม่ได้เล่นเลยทั้งวันนะครับทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันนะ ก็ตอนนี้มีกิจกรรมใครที่ยังไม่ได้เห็นบ้าง อยู่เพจ Facebook นะครับผม 2morrow เลย ตามชื่อช่องเลยนะครับ ลุ้น scatter นะครับ มาหรือเปล่าเอ่ย โอ้โห เลยไปเห็น กดไปที เดี๋ยวจะเปิดโทโบเล่นด้วยเกมนี้ ตอนนี้ยังนะครับ กดไปดิ เฮ้ย เข้าเฉย อันนี้แอดกดไปเลยนะครับ ขี้เกียจลุ้น เอามา สวยดิ จะมีวายมาไหมเนี่ย โอ้โห มาช่องนี้อีก เหมือนก็ต้องเก็บคูณไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเค สวย โอ้ย เกือบซ้อน วายมาทุกคน แต่จะมีต่อหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ นั่นไงไม่มีนะ เสียดายมากๆ 100ครับ ดอกนี้ โอ้โหมาอีกรอบไม่ได้เหรอ เฮ้ย ไหลแล้วไหลยาวเลย ปัดโท เรียบร้อยครับ โอ้ย200กว่าเงินรางวัลรวมไปที่223นะครับทุกคนไม่เป็นไรครับไปต่อครับ เอ้ยวายมาอีกแล้วทุกคน โอ้โหได้ดอกเดียวนะรอบนี้110ครับ ไม่มีคูณนะครับแบบนี้ กระตุกไปสิเกือบไปแล้ววายมาสิ เปิดโทโบเลยแล้วกันนะครับทุกคนไปครับ สวย คิวไม่มาด้วยไอ้ยา scatter เกือบไปแล้ว free game มาอีกรอบได้ไหมเนี่ย โอ้โหสวย งามไป ไอ้ยะ127ครับ โอ้โหสวยเลยทุกคน วายมาแบบนี้ เฮ้ยตู้เซฟมาหรือเปล่าช่องแรกไอ้ยาไม่มานะครับทุกคนก็เงินรางวัลนะครับก้อนโตบิ๊ก248ครับ ไปต่อ ดูซิว่าเราจะปล้นได้สักเท่าไหร่เชียว โอ้ไม่ได้อะไรนะ วายมาฟรีเอ้ยรอบนี้มาได้อยู่ ปรึ๊บได้ A ต่อแล้วก็ปรึ๊บได้ต่ออีก30ครับแล้วก็ปรึ๊บโอ้โหอย่างนี้มา ไหลไปไหลไป ไหลไปไหลไป ถ้ามีคูณด้วยที่จะสุดมากเลยนะครับ คูณไม่มานะโอ้เอาเรื่องอยู่ทุกคนเงินรางวัลก้อนโตไปอีก250 อีก200ก็ถึง1,000แล้วนะครับ เอาแล้วไง สวย เคมาช่องแรก มาหรือเปล่า โอ้โหไม่มา ตอนนี้กำไรเรา800แล้วนะทุกคน เราอยากได้มากกว่านี้อีกสักหน่อยไม่ได้เหรอ scatter หายไปเลยเอ้ยคิดว่าเข้า บางทีบ่นไม่ได้เลยนะครับมาเฉย โอ้โหเสียดายวายมาทั้งทีเฮ้ยลุ้น scatter แต่ scatter ไม่ค่อยตกอยู่แล้วด้วย แล้วก็ยังไง ชึบ ไปต่อเลยครับแบบนี้ ไม่มีต่อนะครับ สวย ดอกแพงด้วยดิเฮ้ยมาอีกเอ้า แจ๋วเลย ตัว Y แล้วก็ตัวเฮ้ยทุกคนถึง 2,000 แล้วพอนะครับผม โอเครู้เรื่อง รางวัลก้อนโตไปที่311ครับนี่แหละอันนี้คือสมมุติว่าแอดเอาเกมละ1,000นะครับแอดเล่น3เกมนะฮะถ้าได้เกมละ1,000ทุกเกมนี่แอดได้ 3,000 แล้วนะฮะอันนี้คิดง่ายๆเลยนะครับทุกคนใช่ไหมก็ประมาณนี้นะครับผมเล่นให้ดูแล้วนะครับสำหรับเกมนี้คือว่าหน้าลายไม่ได้แย่นะครับทุกคนสำหรับช่วงเวลา 5:50 ที่แอดเริ่มเล่นนะครับหรือว่าตีไป 6 โมงก็ได้นะครับก็เกมนี้ กำไร 1,000 บาทนะครับทุนมา 1,000 นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมไป กดติดตามเพจให้แอดหน่อยละกันนะครับทุกคนแอดมีเพจด้วยนะไว้ทำกิจกรรมนะครับเนาะโอเคไว้เจอกันเกมหน้านะครับบายครับผม